โอ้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 นี่มาเอาของนี่เพิ่นฝากมาให้นี่
แม่ว่าเฮือฟาวเอ็ด
ส่งมาสอบถามมาแล้ว
ห่วย
เอาโอ้สตอรี่นะครับ พี่หนุ่มให้โอ้แล้วนะ
โอ้
พี่หนุ่มแม่กองฝากชุดทหารมาให้
นึกว่าเพิ่นเล่าเล่นนี่ดิ
นึกว่า
บอก
เออ
เอิญเห็ดหยังพี่น้องเออโอ้
ผมในไลน์อยู่
เออ
โอ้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 มา
โอ้โหขอบคุณ
โอ้โอ้โอ้
อย่างเร็ว
ครับพี่หนุ่ม
โอ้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 เอาขอบคุณพี่หนุ่มก่อนเร็ว
นี่นะขอบคุณสำหรับกางเกงนะฮะ
เออ
พี่หนุ่มที่เราไปเจออยู่งาน
พี่หนุ่มแม่กอง
ใช่ไหม
เอองานไอ้งานไอ้แม่พี่นาทีนั่นแหละ
เออ โอ้
อืม
ทำไมกาง
เอาใส่รถโอ้ใส่รถโอ้
ใส่บังดูพอดีปะ
เกงมันขึ้นหนาแค่
ให้มันครบแปดนาทีครับ
เอาหนักเอามาให้แม่ซะเอา
โอ้สองโตเลยบ่
เออกางเกงสองตัว โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โออีหลีโอ้โอ
สวยด้วย สวยด้วย
เกงทหารนะฮะ
อีหลี
น้ำทิ้งขวดหนึ่งครับ
อ๋อน้ำจริง
มาต่อยหน้าแม่ลูก
แก้วแก้ว
น้ำสิง
เอากี่ขวด
ไม่โกโก้ไลท์ถูกไหมครับ
ขวดหนึ่ง
โอเค
ไปใส่เดี๋ยวนี้
ไปเอาเขาครับ
พอตัวไปใส่
พ่อไปคุยเรื่องอันผลิตภัณฑ์
อ๋อฮะ
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ยังอีก
อันนั้นเดี๋ยวที่เพิ่นเป็นตัวแทนของเขานะ
อ๋อ
ที่เพิ่นขายขายอยู่เนี่ย
อ๋อว่าสันเถาะ
ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับ
อืมพี่หนุ่มแม่กวาง
สำหรับกางเกงนะฮะ
หาอีหยังคะนี่
ไวมากเลยนะ
กางเกง
โอ้
หึ
พ่อไปกินอาหารเลยตัวนี้นะ
ของไอ้เข่ากลม
เขาอมเลยวะเนี่ย
เออ
ของไผคะนี่น่ะ
อันนี้ของผมครับ
ของทิศบอก
คอมแบทน้ำบ่
เพิ่นสิเข่า
เออ
ป้า
กลมแล้ว
ปะ
ผมจะเข่ากลมครับ
ของ
สิเขา
มี
ผู้ใดนี่
กลม
มีกระทั่งชุดลำล่องผมด้วยครับผม
ป้าด
ชุดชุดอ่า
จะไปสวนสนามใช่ไหมนี่
นักศึกษาทหารเรือครับนักศึกษาทหารเรือครับ
โอ้ยสิไปเป็นสิไปเรียนทหารเรือแล้ว
ออกเสียงให้มันเถอะ
โอ้เรือ
บอกคะ โอ้นี่นะได้ชุดนะคะ
อันนี้ฝากมาให้โอ้ด้วย
อ๋ออันนี้ของโอ้บอกอันนี้ของโอ้ครึ่ง
ของผมครึ่งท่อนของผมครึ่งท่อน
อันนี้มีหมวกโอ้โหเมื่อพูดนะ
ใส่ให้เบิ่งได้
เอาสิไปเข่ากลมก็ต้องมาใส่เอาใส่เร็วๆ
เออ
ใส่เบิ่งได้วะ
มาใส่ใส่ใส่
บายมาใส่ยังตอนนี้
มาถือให้แน่ถือกล้องให้แน่ให้เราใส่เบิ่งแน่
มันส่งมาให้เต็มยศสหาเลย
เต็มยศเลยครับผม
อ้อใส่ให้เบิ่งเป็นบุญตานี่
เต็มยศเลย อันนี้ของแอดชิดบอก
ครับผม
พี่ชิดจะกลับค่ายแล้วครับ
ผมจะเข้าค่ายแล้วครับ
อืม
นี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝากหยังมาให้แน่
กางเกงครับ
โอ้ฝากแต่กางเกงกันบ่
แม่กางเกงอย่างเดียว
อ๋อเพราะว่ามันบ่มีเขียนชื่อไว้ในนี่นะ
ครับผมมันบอกไว้หมู่บ้าน
ให้แม่ดา
โอ้เมื่อวาน
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
ตกกอก
โอ
ก่อนเนี่ย
ด้วยนะคะขอบคุ้ณค่ะ
พี่ส่งเป็นกางเกงไปให้นะ
อ๋อก็ได้มาฮอดมื้อนี้แหละ
เห็นแกทักมาผมอยู่ว่าจะสั่งจะว่าจะส่งเสื้อกางเกงมาให้
ส่งของให้
ขอบคุณครับพี่พี่หนุ่มแม่กองนะครับผม
ครับผม
ว่าอะไรนะ
ว่าจะส่งเสื้อกางเกงมาให้ผมอยู่แกทักมาบอกผมเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มีชื่อไม่มีชื่อกัปตันเลยครับ
โอ้สงสัยเขียนชื่อผิดหรือเปล่า
โอ้เอาเหรอ
เอาเราจะไปต่อที่ไหนอีกให้มันถึงแปดนาทีเนี่ย
อาจจะไปเออ เออกัปตันว่าเด้อบอกหน่อยเด้อ
ได้เช้า
แล้วนี่อะไรนี่
อ่ะอันนี้อะไรนี่กาง
ของผมเปล่ากัปตัน
กาง
เสื้อ
เปล่า
เสื้อ โอ้เสื้อ
เสื้อ
กัปตันเปล่า
เสือไผ่
เสื้อนะพี่หนุ่มนะ อันนี้เสื้อเสื้อแขนยาวนะ
น่าจะเป็นของกัปตันนะ
น่าจะเป็นของแม่มาต่อยนะ
เอ่อ เดี๋ยวให้กัปตันเลยก็ได้ ของผมมีอยู่สองตัว
อืม
นี่ของใครเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวผมผมให้ให้กัปตันต่อนะพี่หนุ่มนะ
โอ้ยกัปตันได้หนึ่งตัวโอ้
ให้ให้น้องกัปตันต่อนะ
กัปตันแกนี่
โอ้ให้น้องกัปตันต่อ
ขอบคุณมาก
พูดที
โอ้พูดจน
ครับ
เล่นทีจริง
ได้เลยนะเนี่ย
เออ ก็ให้น้องกัปตันต่อนะ
พูดจนได้นะคะ
ก็เป็นเสื้อ
เพราะว่า อันนี้เป็นเสื้อของกองทัพเรือ
พูดจนได้เรื่องเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ของของผมมีอยู่สองตัวหรือสามตัวนี่แหละ
ค่ะ
ครับผมก็เป็นเสื้อทหารเนาะ
อ่า ก็เดี๋ยวให้น้องกัปตันต่อเพราะว่ากัปตันกลัวดำ
ลายพรางนะครับผม ครับก็ต้องขอบคุณ
นะครับกลัวดำกลัวกัปตันดำดำ
ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะครับนะ
กัปตัน ใส่ให้ดู
ครับผม
ที่
หน่อย
ส่งเสื้อมาให้กับเอชชิดเนาะแล้วก็เอชชิดก็ได้มอบให้
ครับ
ส่งต่อ
ผมเพราะว่า
อ่าให้กัปตันตอบ
นะคะ
ของเอชชิดมีอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างของอ่าช่างพงก็พี่หนุ่มก็เคยส่งมาให้แล้วรอบนึง
ค่ะ
ครับผม
ก็ครบเซตเนาะ
เนี่ย
กางเกงกับเสื้อเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับค่ายด้วยกันนะครับ
เออ เออ แล้วเราไปเข้าค่ายด้วยกัน
ไป
ครับผม
แล้วก็กัปตันก็จะมอบให้พี่มานาต่อขอบคุณมากครับ
ไปไปเร็ว
ไม่ได้ครับอันนี้
อ๋อ
ไซส์นี้ไซส์
<laughs>
พี่มะนาวก็อยากได้
นี้พี่ใส่ไม่ได้ครับ
เออ
อ๋อเหรอไม่ได้มอบต่อนะ
ใส่ไม่ได้มันจะจะติดพุงครับใส่ไม่ได้
โอ้ดูดูมีข้ออ้างอีกนะ
ๆเสียใจด้วยนะ เอาแล้วนะคะพี่มานาก็อยากได้นะแต่ติดพุงอ่ะลองดูสิ
เออ ใส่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 แล้วแล้วแกใส่ใส่ดอกมึงบ่โอ้ถ้าถ้า
ใส่เลยเหรอ
มาใส่ค่ะใส่
ถ้าใส่บ่ได้ก็สิได้เอาขึ้นน่ะนะ
จะได้โชว์ความหล่อ
เอาไม่ต้องใส่ดีกว่าแต่กัน
ถ้าใส่บ่ได้สิได้เอาขึ้นน่ะนะ
เนาะใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
เออ
ไม่พุงไม่มีเลยดูสิ
ว่ามันสีใส่ได้บ่
โอ้ยพุงไม่มีเลย
โอ้โหขมแมวเต็มที่ครับ ตอนนี้คือขมแมวเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
โอ้โห สวยด้วย
เฮ้ยระวังนะเว้ยแกใส่ไม่ได้เขาเอาคืนนะ
โอ้
เอา
กองทัพอืม
เนี่ย
กองทัพเรือครับ
เรือ ท่าทางจะใส่ไม่ได้นะ
กองทัพเรือนะคะไม่ใช่
ใครส่งอะไร
อันนี้อันนี้
เรือ
มา
เรือนะคะนี่นะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาเป็นทหารเรืออยู่ที่สมุทรปราการครับ
กัปตันท่าทางจะใส่ไม่หลวม
ใช่ครับ
เป็นเป็นครูฝึกเป็น
แมน
เอาเอาเป็นเบอร์อะไรเอ่ย
ครูฝึกทหารเรือ
อ๋อ แล้วก็เลย
นะ
อ๋อเบอร์
ส่งมาให้
วิกกี้
เอ็มพอดีเลย
อาทิตย์ ฮะ
เออ
ใส่แบบว่าเราไม่ต้องติดกระดุม
อ๋อ
เออใช่
ใส่แบบว่าไม่
แกจะ
ถ้า
ต้อง
โชว์อก
ติดกระดุมจะติดพุงใช่ไหม
อ้าวกับข้าวมาแล้วนะคะกับข้าวปลาซอนะ
หันกล้องนานนี่ผมเขมวนานนะนี่
ผมเหนื่อยแล้วนะใช่ไหมผมเหนื่อยแล้วนะ
โอ้โห
ครับผมวางไว้ก่อนเลยครับ
อ้าวกับข้าวมาแล้วนะคะ
ได้ชุดทหารวัด
กล่องอะไรของใครเอ่ย
ไหน
โอ้
อ๋อ
โอ้กัปตันเปลี่ยนแล้ว
เสื้อตัวเล็กไปหรือเปล่าทหาร
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โอ
ได้พอดีพอดี
ยทำไมใส่ได้พอดีขนาด
้รอจะไม่มี
อุ้ย
นี้
เลย
ไม่มีกระเป๋าเหรอ
มี
โอ้นี่นะ
กระเป๋ามันเป็นกระเป๋าไอ้
อ๋อความนี้
กระเป๋าโจกลงตัว
กระเป๋าโจกลง
กัปตันก็เปลี่ยนค่ายแล้วนะคะกัปตันเปลี่ยน
ขมแมวท้อง
ไป
ค่ายแล้วนะคะ
เต็มที่นะครับนี่
พวกแกใส่
ผม นี่นะคะ
ใส่ชุดทหารแล้วก็กลับค่ายไปซะ
พี่จำรูปในเฟซพี่ได้ไหม
อืม
จำได้
อ่ะถอดหมวกได้ไหม
นี่
เดี๋ยวจะ
คะ
กัปตันกัปตัน
เดี๋ยวอะครับผม
อ่ะถอดหมวกได้ไหม
แต่ก่อนแกเป็นทหารเกณฑ์ไม่ใช่บอก
ชุดทหาร
เออถอดหมวกหน่อย
ใช่ครับผม
ถอดหมวกไม่ได้เดี๋ยวหน้ากลมครับ
เอาถอดหมวก
อ๋อถอดไม่ได้ผมเพิ่งตัดผมมาเมื่อวานครับ
อ๋อ อ๋อ ก็จะได้ดูทรงผมหล่อไง
จะเข้าค่ายพอดีใช่ไหม
ใช่ทรงผมมันจะได้เลยนะทหารพอดีเลย
เออ เออ อันนี้กับพอดีนะครับ ผมให้กัปตันนะครับ
เพราะว่าตัด
เพราะว่า
ตัดทรงนักเรียนมาเมื่อวาน
ของผมมีอยู่แล้วนะครับ
เหมือนแกเป็นทหารป่วงมาแต่ไหนก็ไม่รู้นะ
ผมผมมีอยู่สองตัว จะได้มีแบบเสื้อทหารหลายๆคนนะครับ
มีอะไรมาแจกอีกครับผมเนี่ยไอ้กล่องฮะ
ฮะ
มีอะไรมาแจก
อะไรนะพี่
อ่ะ
มีอะไรมาแจกอีก
เนาะโอ้
หมออันอันนี้มันครบเซต
ใส่สบายเลยนะ
ชิดแล้วครับผม
อ้าว
นี่มามามา
ฝนตกให้ทั่วฟ้าหน่อยนะฝนตกให้ทั่วฟ้าหน่อย
มากันครบแล้วตอนนี้
สุดยอดอากาศกำลังร้อนพอดี
โอ้ กล่องใหญ่มากเลย
แอด
เออ
นะคะ
นายถึงกับปาดเหงื่อนะคะ
ผมกลัวเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่หลังบ้านข่อยมื้อเช้านี่
นี่ นี่ เบิ้ง
อันนี้ครบเซตครับครบเซต
เบิ้ง นี่ หมวกค่ะ
หมวกคอมแบท
เดี๋ยวนะ
โอ
อัน
้
อันใส่แบบนี้มันมันมันใส่ได้อยู่บ่
เอาถอดทำไมกระดุม
มีชุดมีหมวก
ได้ครับ
เขาบอกว่าหยังบ่
ด้วย
จกสิจก
เราก็อย่าใส่เต็มยศดิครับ
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
เอาเผื่อพี่
นึกว่าเดียวกัน
แบ่งใส่ทีละอย่างล่ะครับผมใส่เสื้อกับเสื้อใส่
โอ้ย
เอ่อใส่กางเกงกับกางเกงอะเนาะ
เจ้าอย่ามาใส่สมสีสมาเด้อ
นี่มันเต็มยศเลยนะที่เขาส่งมา
อันนี้คือเต็มยศครับ
ที่เขาส่ง
แล้ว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 
เจ้าใส่
มาเนี่ยมัน
แล้วกล่องนี่อะไร
เต็มยศ
เต็มยศ
คะ
ดิเจ้าไปเจ้า
เลยนะ
คอมเบต
ไป
โอ้
สองครับ คอมเบตสอง
นี่
อุ้ยนี่อะไรมีกล่องดำด้วยนะ
เจ้าใส่เต็มยศเจ้าไปเดินอยู่แถวพก
อันนั้น
ด้วยมี
สน่ะ
อันนั้นรองเท้าผ้าใบ
กล่องดำ
ส่ง
ครับ
ด้วย
หัวรูปเจ้าเลย
รองเท้าผ้าใบ
อ๋
อ๋อคิดว่ากล่องเราไม่
ตอนแรกนึกว่า
อ
สามารถที่จะใส่เต็มยศ
มาแค่เสื้อ
มีบัตร
ได้
เอาที่ไหน
นะ
เรา
ได้
มันมัน
ต้องใส่ทีละครึ่ง
อุ้ย
ใส่ทีละใส่คือละครึ่งท่อน
ทีละอย่างทีละชิ้น
ใส่เสื้อก็คือเสื้อ
combat สอง combat สองคู่เลยเหรอ
มีเสื้อก็เป็นชุดทหารแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โห
คือตอนแรกมานึกว่ามาแค่เสื้อที่ไหนได้หมวกก็มา
คือมาเต็มยศครับ มาเต็มยศคือมีเสื้อมีกางเกง
มันตั้งเต็มยศ
หมดเลย
มีชุดลำลอง
เลย
พี่ชิดพี่ชิด
ของของนักเรียนทหารด้วย
ขอใส่อันนี้เตะหน้าแข้งกัปตันได้ปะ
โอ้โห ดีใจกับพี่
เอาเอาเลยตามสบาย
ด้วยนะคะกำตันใส่แล้วหล่อมากเลย
คอมแบทก็อยู่
โอ้โห
นะคะแต่ได้พอดีพอดีเลย
อย่าแต่งละย่างแถวนี้เด้อคอยย่านอันคอย
นะ
ไม่คือ
นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เลย
คือตอนนั้น
ยังได้สิย่านบ่
ตอนนั้นไปไหนวะไปไปเดินขึ้นเขาแบบ
ตอนไหน
เขาพี่หนุ่มบอกว่าไม่มีผมใส่ผ้าใบไปไงพี่หนุ่มบอกว่าเอาไม่มีรองเท้าอ๋อไม่มีคอมแบทแกบอกว่าเดี๋ยวจัด
มือไหน
ครับผม
ให้ครับบอก
ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะครับ
มันเป็นอาชีพในฝันครับ
พี่หนุ่มแม่กองครับผม
นะขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยใส่ได้พอดีเลยครับ
อาชีพสมัยก่อนใฝ่ฝันอยากเป็นทหาร
อ๋อไฟฟันจะเป็นทหาร
ครับกลัวกลัวเอาคืนครับผม
ถ้าบอกว่าไม่พอดีเขาเอาคืนแน่
ไม่ได้เป็นก็เลยเอาชุดไปก่อน
อ๋อหลังๆนี่เขานิยมใส่ชุดทหารใส่ชุดอ่านักศึกษาใส่ชุดอย่างอ่าเจ้าก็เย็บแบบนั้นบ่
ครับผม ของเต็มโต๊ะแล้วทีนี้
ไว้ธรรมดาแล้วเนาะนี่เดี๋ยวรองเท้า
ชอบชุดทหารจะ
อ่า
จะชอบนักศึกษาแต่ชุดทหารเนี่ย
เออ
อ่า
นี่ละถ้าเด็กนักศึกษา
นะ
อันนี้คือเราจะไปเดินป่าครับ
ทหาร
กะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นเขาแล้วครับ
เอออย่า
แล้วเมื่อ
ไม่เออ
เผลอใส่เต็มเต็มยศล่ะ
ไหรจะขึ้นเมื่อไหรจะขึ้นเราครับ
เออใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
มัวแต่ขึ้นเขาเมื่อไหร่จะมาขึ้นเรา
อันนี้หมวกนายวุฒิกายโยธินนะเนี่ย
เออ
ฮะ
แม่นครับ ผมเป็นทหารเรือนาวิกครับ
ครับ
พี่พี่นุ่มแม่กล่อง เออ น่าจะแกน่าจะเข้าไปหลายๆช่อง
สมัยผมอยู่รบพิเศษแต่ผมใส่ไม่ได้หมวกแบบเนี้ย
ทำไมครับ
เพราะว่าต้องแบกอันนั้นนะครับ
ขี้กากินเหรอ
แบกอันนั้นไว้บนหัวหมวกนี้มันจะเอาไม่อยู่
เอาลอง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 ถอดแล้วใส่ตัวนี้สัก
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ครับอันนี้เป็นของส่วนตัวเขาเราใส่
หน่อยดิ
อืม
ไม่ได้
เออ
ลองงั้นลองถอดบวกสักหน่อยสิ
เกรงใจ ไม่ได้ ผมเพิ่งตัด
ถอดถอดโชว์หน่อยนึงก็ได้
ก็อยากดู อยากดูอ่าทรงผมจริงๆไง
เป็นผมทรงนักเรียนครับเพิ่งตัดมาเมื่อวาน
ทรงหัวโล้น
แหมได้ชุดทหารปุ๊บได้ทรงก็ให้เลยทรงผม
ใช่ครับผม
เตรียมเข้าเลย
เอฟ ซีมาเต็มเลยครับไปดูสิฝั่งนู้นเอฟ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะ
ซีเต็มเลยครับ
ตามหลังป้าแตนเข้าไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ผมขับแมวนาน
สงสัยจะไป